สวัสดีค่ะ หมอพีนะคะ แพทย์หญิงชนากานต์ สุทธิสุนทรวงศ์ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในงาน WCAM นะคะ 2025 วันนี้ได้รับเชิญเป็นวิทยากรนะคะ ในหัวข้อฟิลเลอร์สำหรับฉีดเกี่ยวกับกลุ่ม transgender นะคะ ว่าเราจะมีวิธีการฉีดยังไงในกลุ่ม trans หรือว่าสาวสองนั่นเองค่ะ ก็อันนี้เพิ่งพูดเสร็จนะคะ จริงๆก็ run เวลาเขาให้ 10 นาทีแอบพูดไปเกินด้วย <laughs> คือเตรียมเนื้อหามาเยอะมากนะคะ หลายประเทศมาก เขาก็จะอึ้ง เพราะว่าแบบเรามีการฉีดฟิลเลอร์เกี่ยวกับสาว trans เยอะมาก ถ้าพูดถึงในงานวิจัยเนาะฟิลเลอร์สำหรับน้องสาวอ่ะมันมีเยอะมาก แล้วก็วิจัยก็รองรับแล้วว่ามันสามารถฉีดได้ แต่ว่าในกลุ่มสาว transgender มันยังไม่ค่อยมีวิจัยรองรับ ในเคสตัวอย่างที่เราเอามาเนี่ยเป็นเคสจริงที่คลินิกเราทำนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่ามันเหมือนผู้หญิงมาก คือได้ความสวยงามเหมือนผู้หญิงมากขึ้น รอยผ่าตัดมันจะดูหายไป เต่งตึงขึ้นกระตุ้นคอลลาเจน มันจะได้ความชุ่มชื้น เพราะว่าในส่วนของฟิลเลอร์เนี่ยมันมีโมเลกุลที่ทำให้อุ้มน้ำทำให้พื้นผิวชุ่มชื่นขึ้นนั่นเอง
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง